เคล็ดลับการยิงจุดโทษฉบับมาริโอ บาโลเตลลี่ มาริโอ บาโลเตลลี่ อดีตกองหน้าทีมชาติอิตาลี นอกจากวีรกรรมสุดเกรียนของแกแล้ว ผมเชื่อว่าแฟนบอลยังคงจำภาพตอนเขารับหน้าที่เป็นเพชฌฆาตสังหารจุดโทษได้อีกด้วย เพราะว่าเขายิงได้นิ่ง แม่นยำ และพลาดน้อยมากๆ สถิติการยิงจุดโทษของบาโลเตลลี่ เจ้าตัวรับหน้าที่สังหารจุดโทษทั้งหมด สี่สิบสอง ครั้ง ยิงเข้าทั้งหมด สามสิบเจ็ด ครั้ง และพลาดเพียง ห้า ครั้งเท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าตอนเจ้าตัวค้าแข่งกับอินเตอร์มิลาน แมนซิตี้และลิเวอร์พูล เขาไม่เคยยิงจุดโทษพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่เริ่มมาพลาดตอนหลังๆนี่เอง เรื่องทั่วไปที่ควรรู้ ประตูฟุตบอลมาตรฐานจะมีความกว้าง เจ็ดจุดสามสอง เมตร และสูง สองจุดสี่สี่ เมตร หากแบ่งประตูออกเป็น เก้า ส่วน จากผลการวิจัยและเก็บสถิติการยิงจุดโทษจากลีกรัสเซีย นี่คือมุมที่ผู้เล่นจะเลือกยิงมากที่สุด จะเห็นได้ว่าผู้เล่นเลือกที่จะยิงมุมล่างเยอะที่สุดรวมกัน สี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ หากเป็นแนวตั้งบ้าง ผู้ยิงเลือกที่จะยิงมุมซ้ายมือของตัวเองมากที่สุด สี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาดูมุมผู้รักษาประตูบ้าง นี่คือสถิติที่ผู้รักษาประตูเซฟจุดโทษได้ อันนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าผู้รักษาประตูเซฟจุดโทษได้ที่มุมล่างขวามือคนที่ยิง สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ และรองลงมาคือเซฟมุมล่างตรงกลาง และมุมล่างซ้าย และนี่คือใจความสำคัญของคลิปนี้ที่สรุปได้ว่า ผู้รักษาประตูมักจะอ่านเกมและพุ่งดักล่วงหน้า เพื่อรอเซฟลูกเลียดมากกว่าลูกโด่ง ดังนั้น หากคุณยิงมุมบนหรือที่เราเรียกว่ามุมสามเหลี่ยมได้ จะมีโอกาสเข้าสูงมาก แต่นั่นก็ยากเช่นกันที่เราจะคุมทิศทางบอลแบบนั้นได้ทุกครั้ง และนี่คือจุดเริ่มต้นแนวคิดบ้าๆของชายที่ชื่อว่าบาโลเตลลี่ เพราะเกรียนโอเลือกที่จะยิงมุมที่มีโอกาสโดนเซฟเยอะที่สุด นั่นคือยิงเรียดๆผ่านมุมล่าง แต่บาโลเตลลี่เลือกที่จะใช้เทคนิคการชะลอจังหวะ รออ่านการเคลื่อนที่ของผู้รักษาประตูที่มักจะพุ่งไปก่อนคนยิงเสมอ และเกรียนโอก็จะยิงสวนเรียดๆเบาๆเข้าไปในอีกทิศทาง เทคนิคการพุ่งของผู้รักษาประตูเนี่ย ต้องใช้แรงส่งจากเท้า โดยต้องทำขาข้างหนึ่งงอไปทิศทางที่จะพุ่ง อีกข้างทำขาตรงและลงน้ำหนักเต็มเท้าเพื่อถีบตัว ดังนั้นบอกง่ายๆเลย คือผู้รักษาประตูจะพุ่งไปทิศทางตรงกันข้ามกับขาด้านที่เหยียดตรง ลงน้ำหนักเต็มเท้า จากคลิปจะเห็นว่า ผู้รักษาประตูยืนไม่ได้เอนไปฝั่งใดชัดเจน แต่สังเกตที่เท้าเขา ยืนเต็มเท้าแค่ข้างเดียว หมายความว่าในหัวเจ้าตัวคิดไว้ก่อนแล้วว่าจะพุ่งไปยังทิศทางใด และที่เกรียนโอชอบมองประตูเขาไม่ได้มองหน้าหาเรื่อง แต่มองสรีระคู่แข่งว่าจะพุ่งไปทางไหนต่างหากล่ะ อัจฉริยะจริงๆและคลิปนี้มาดูจังหวะยิงกันบ้าง เราจะเห็นได้ว่าเขาก้าวมาทีทีห้าเก้าและชะลอก่อนจะถึงบอลหนึ่งก้าว จังหวะนี้ผู้รักษาประตูออกท่าทางเดาได้ชัดเจน ขาข้างหนึ่งงอ อีกข้างหนึ่งตรงลงน้ำหนักเต็มเท้า และเกรียนโอก็ซัดเข้าไปนิ่มๆ เห็นไหมครับว่าผู้รักษาประตูก็จะพุ่งดักเกรียนโอ แต่เกรียนโอก็อ่านและแก้ทางการพุ่งดักของประตูอีกทีซึ่งเกือบจะเห็นได้ว่าทุกลูกที่เขายิงเข้าไป มันเหมือนหนังเทปเดิมๆ คือเขาจะช้ากว่าผู้รักษาประตูเสมอ และนี่คือเคล็ดโคตรลับของชายผู้ชื่อว่ามาริโอบาโลเตลลี่
Countdown, it's time to take it all. Head first, but we will never fall. Adrenaline is kicking in. Right now, our victory begins. Are you ready to roll? Let's go!
ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้TheNextCoach กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ